สวัสดีค่ะ พบกับเราในรายการ PKS News วันนี้ค่ะ ก็เป็นวันซ้อมใหญ่กีฬาภายในของโรงเรียนเพชรพิทยาคมของเรา เราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูบรรยากาศของแต่ละสีว่ามีการเตรียมความพร้อมไปถึงไหนกันบ้างแล้ว ไปกันเลยค่ะ
Director, Deputy Director, Teacher.
สำหรับการตั้งขบวนพาเหรดนั้น จะเริ่มตั้งขบวนจากบริเวณหอวัฒนธรรมนครบาลเพชรบูรณ์ครับ จากนั้นจะเลี้ยวขวาผ่านหน้าหอสมุดเฉลิมกาญจนา ตรงไปและ
Century.
และตามด้วยธงการแข่งขัน ผู้ถือพานพุ่ม ผู้อัญเชิญพระบรม